ครับเพื่อนๆวันนี้นำธนบัตรสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะครับ มาให้ชมกันนะครับ ที่ถืออยู่นี้ อันนี้ครับฉบับนี้เนี่ย เริ่มหายาก เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง พระพักตร์มองตรงมา แล้วก็สวมพระองค์คลุยนะครับ ทีนี้จุดต่อไปนะครับ เราไปเริ่มกันที่ ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นหมวด ตัวเลขนะครับ เป็นเลขไทยนะครับ หนึ่งทอธง สี่สามสองสามสามสองสี่นะครับ อยู่ในสีแดงนะครับ เป็นสีแดงเข้ม แล้วถ้าเราเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็น ลายน้ำนะครับ ซึ่งอยู่ข้างในเดี๋ยวจะต้องใช้ แสงนะครับ ส่องเข้าไปดูว่า ลายน้ำเป็นยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ ลายน้ำ นี่ครับ ถ้าเราใช้แสง ส่องมาเราจะเห็น พระพักตร์นะครับ อยู่ภายใน ก็จะเป็นพระพักตร์ที่มองตรงนะครับ แล้วก็มีตัวเลข กำกับเป็นเลขไทยนะครับ ยี่สิบ บาท แบบลายน้ำ ต่อไปเราจะดูเลื่อนลงมานะครับ มาดูด้านล่างกัน เหมือนดอก ไม้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ เมื่อเราขยายนี่เราจะเห็นตัวเลขนะครับ เป็นเลขสากลนะครับ ยี่สิบ มองไล่แสงจะกระพริบนะ เราจะเป็นเลขสองกับเลขศูนย์นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปตรงกลางกัน ตรงกลางนะครับ เรามาเริ่มที่ พระครุฑผ่า นี่ครับ ภาพหลังเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมี จุด เป็น ภาพหลังอยู่นะครับ รอบๆพระครุฑผ่านะครับ เดี๋ยวลองขยายดูรายละเอียดของพระครุฑ พระครุฑกันนะครับ นี่นะครับ ลายเส้น สีจะตัดเป็นสีเข้มกับสีอ่อนนะครับ ที่ องค์พระพระครุฑนะครับ เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะมี อักษรระบุนะครับ รัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย แล้วก็จะมีตัวเลขนะครับเป็นเลขไทยนะครับ ยี่สิบนะครับ แบ่งลวดลายออกเป็น สีเข้มสีอ่อนนะครับด้านบนจะเป็นสีอ่อน ข้างล่างจะเป็นสีเข้มแล้วก็จะมี ดอกประจำยามอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปนะครับ ลงมานะครับก็จะเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะมี ลายเซ็นอยู่ด้านบนนะนะ แล้วก็จะมี ลวดลาย ประดับไว้ด้านล่าง เป็นสีเขียวเข้มสลับสีอ่อนนะครับออกเป็นลายไทยเหมือนช่อดอกไม้ นี่จะเป็นส่วนตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่ ด้านขวาสุด สีส้มนะ ข้างล่างจะเป็นสีเข้มนะครับสองสี แล้วก็กำกับไว้ด้วยตัวอักษรนะครับ ยี่สิบ บาท แล้วก็มี ไล่ลงมาก็จะเป็น ลวดลายไทยเหมือนช่อดอกไม้นะครับเป็น แบบ เงา บางๆนะครับ แล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็น เลขหมวดที่เป็นเลขสากลนะครับ หนึ่ง เอ สี่ สาม สอง สาม สาม สอง สี่ อันนี้คือด้านหน้าของธนบัตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อ อันนี้คือภาพรวมของด้านหลังนะครับ ธนบัตรนี้นะครับ เรามาดูกันที่ จุดแรกก่อนนะครับจุดแรกก็คือตรงกลางนี้เป็น พระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ อันนี้นะครับ ทรงประทับบน พระแท่นมนังศิลาบาท เป็นภาพการประดิษฐ์อักษรไทยนะครับ ภาพศิลาจารึก หลักที่หนึ่ง ภาพลายสือไทยนะครับ ภาพทรงรับ เรื่องราวร้องทุกข์ของราษฎร มีภาพ กระดิ่งและ ภาพ เครื่องสังคโลก นี่ครับด้านหลัง ถ้ามองภาพรวมทั้งหมดนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับระบุไว้นะครับ อักษร ระบุไว้พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพัน แปดร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ลงมาข้างล่างก็จะมี ตัวเลขนะครับเลขไทยมีลวดลายเป็นแบบ ขีดขวางนะครับตัวก็คือสองศูนย์แล้วก็ ตรงกลางจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ จักรนะครับ และภาพหลังก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็มีจุด ไปก็จะเป็นด้าน ขวามือสุดเลยข้างบนก็จะเป็นตัวเลข สากลนะครับยี่สิบ ก็ไล่ลงมาข้างล่างนี่ครับ จะเป็นลายไทย ประดับไว้นะครับ และนี่ก็คือด้านหลังของ ธนบัตร ฉบับนี้นะครับ ครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ